สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินเนาะครับเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็มาพอกับพ่อก้องครับผมในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม วันนี้พ่อก้องจะพาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดครับ มาที่สวยครับพี่น้องวันนี้ก็ตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าละ เข้าป่าบ้านหนองเม็กตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีของเฮานี่แหละครับผม มาผู้เดียวคือเก่าครับเข้าป่าผู้เดียวครับพี่น้องมื้อนี้ไปไปลุ้นไปชมกับพ่อก้องเบิ่งครับว่า สิมีเห็ดให้พ่อก้องพอได้เก็บแหน่บ่เนาะ บ่ได้เข้าป่าหลายมื้อแล้วครับไปเลาะเบิ่งครับว่าสิพอมีบ่ไปกันครับ มาที่สวยครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยวขึ้น ก็สิแล้วภารกิจอยู่บ้านครับผมแม่ก้องก็ยังบ่คันหาดีปานใดครับก็เลยเข้าป่าผู้เดียว ลุ้นนำพ่อก้องเด้อครับเด้อบัดนี้ ไปกันครับ พอแล้วครับพี่น้อง ดอกแหลกแห่งมาแล้วเนาะ เห็ดปวกดอกเดียว นี่ล่ะ ลำบากแน่พี่น้องมาผู้เดียวคือเขาครับ บาดขาครับ บาดครับพี่น้องมานี่ เห็ดดอกบักใหญ่ครับเพิ่นบาน แต่ยังแข็งดีอยู่ครับพี่น้อง ดอกนั้นเพิ่นเปื่อยสิ เพิ่นเป็นเสือเนาะ เห็ดเพิ่งแต่ครับพี่น้อง ดอกใหญ่แห้งอ่ะเก็บไปเลยครับ เก็บเลยครับพี่น้องมานี่ เปิดดอก เต็มตาพอกล่องเลยบ่จักครับนี่ เพิ่งแต่ครับเพิ่นบานเต็มที่ครับใหญ่เลย มาลายมือครับพี่น้อง ครับ นี่ครับตามดอกเครื่องตาพอกล่องเลยครับอันนี้ <laughs> ไปอยากขออีกแล้วครับ ไกลๆกันครับพี่น้อง ดอกนี้คือมาโผดให้เบื้องค้าครับ หลายจะดอกบานครับมีแต่ดอกบานครับ ผึ้งแต้เหมือนเดิมครับ แน่เลยครับพี่น้อง สามสี่ดอก สิเต็มตาพอกล่องละ <laughs> ขาวดินครับ ดอกหนึ่งเล็มมาเบิดครับพี่น้อง กวกครับ ดอกเดียวพี่เก่า ถึกแต่ครับ ดอกงาม บานเต็มที่ครับพี่น้อง พี่น้องครับ เพิงแต่ครับ ดอกนี้ขึ้นมาโผล่ครับพี่น้อง ดอกง่ายเลยครับ เพิ่นยังแข็งดีเลยครับเพิ่นบานเต็มที่เนาะเป็นดอกใหญ่ครับ เห็ดไข่โพนครับพี่น้องดอกเดียวกันตัวคือเรา หอมกลุ่มเลยครับ ผึ้งตอง หนึ่งดอก เก็บเชื่อดอกครับพี่น้อง ขาวดินสองดอกครับ โอ้เป็นจุ่มกันเลยครับพี่น้อง ขาวดินอีกครับพี่น้อง เก็บเบิดแล้วครับบัดนี้ เก็บกันไปเนาะ ขาวดินอีกครับพี่น้อง แดง เอาทุกเช็ดครับพี่น้อง แดงครับ ดอกจุกงามขนาดครับพี่น้อง เพิ่งค่าหลายครับพี่น้อง ดอกเดียวกันตัวนี้เราครับ เห็ดแดงครับบัดนี้ แดงนะครับพี่น้องมัน ดอกงามเลย แดงนาอีกดอกหนึ่งครับ หลุดน้ำประกองไปเรื่อยเด้อพี่น้อง แดงครับบัดนี้ อ๋อคือขาดแนวนี่ สองดอกที่สวยเลยครับ เลาะเบิ่งหุ่มกอก็ บ่มีครับพี่น้องจะห้อยเพิ่นเอา ลงมาจังไดเด้อพี่น้อง ผึ่งขาวผึ่งไข่ครับ นี่ยังอยู่ดอกเดียวกันตัว ไปนำหาหมู่เพิ่นเบิ่งครับพี่น้องมานี่ ดอกงามนะครับ โอ้พี่น้องครับ ยางเป็นยางเลยครับ ยางจนขาหลากเบิดยังมาเห็นนี่ดอก <laughs> ผึ่งน้ำอ้อยครับ ที่ว่าผึ่งจิ๋วเนาะมาเก็บกันบ้านี่ดอกหนึ่งก็เอาครับ ถอทีละดอกครับพี่น้อง เดี๋ยวก็เอาเนาะ เห็ดแดงหน่อยครับพี่น้องหน่อยอีหลีครับ <laughs> อ่ะเหลี่ยมมาเบิดแล้วครับพี่น้อง แดงหน่อยอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง หน่อยอีหลีอีหลอเด้อครับ <laughs> แดงอีกครับ ผู้กองลงว่างมีดไว้จักถิ่มใส่พี่น้องเลยนำหามีดก่อนเด้อบาดนี้ อีกดอกหนึ่งสวยๆเลย จูงงามๆครับ แดงอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง แดงหอยแล้วครับพี่น้องขอซะ แดงหอยครับแดงครับ แดงจูงงามครับพี่น้อง นำหามีดบ่เห็นอยู่ครับพี่น้อง เอามือแหละกดเอาเนาะ ครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็ถึงเวลาที่ได้พาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วครับผม ขอปลาที่สวยครับมื้อนี้มาผู้เดียว เที่ยงนะครับพี่น้อง ก็ใช้เวลาบ่โดนปานใดเนาะ เลาะก็เลาะไปไกลเติบอยู่พี่น้อง หาอึดแน่อยู่ครับ หายากเติบอยู่เฮ็ด อ่ะไปเบิ่งผลงานของพ่อกล้องครับว่า สิได้พอแกงกันบ่เนาะ ไปเบิ่งเลยครับ ครับอันนี้มามาเบิ่งผลงานของพ่อกล้องครับมื้อนี้บัดนี้ ผลงานเก็บเห็ดครับมื้อนี้พ่อกล้องเข้าป่าผู้เดียว ก็พอได้แกงอยู่ครับพี่น้อง เห็ดเพิ่งแต่ดอกบักใหญ่ครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่ครับ เห็ดก็หายากแน่อยู่พี่น้องก็ย่างแบบ จนเมื่อยเติบพุ่นแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังดีมันได้มาพอเห็ดเพิ่งแต่ดอกใหญ่ๆนะ หลายดอกอยู่พี่น้อง ก็ จังว่าได้พอแกงแน่เนาะ โดยรวมแล้วก็ ถือว่าอึดพี่น้องถือว่าหายากผู้กองก็บ่ได้ไปไกลทางใดเนาะเห็ดกอบ่ได้พอดอกพี่น้อง เลาะเบิ่งหุ่มได้เพิ่นก็เอาก่อนเนาะ มาสวยๆครับ มาบ่ทันพี่ทันน้องเพิ่นก็บ่เป็นหยังมื้อใหม่เฮาก็จังว่ากันใหม่ลุ้นกันใหม่ ครับผมพ่อกล่องก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาสุขทุกคนเนาะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม ที่คอยมาติดตามซอยมาติดตามมากดไลค์กดแชร์ส่องแม่กล่องพาหากินเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ครับผม แล้วก็ รอลุ้นครับคลิปหน้า แม่ก้องอาจจะได้มานำกันกับพ่อกล้องเนาะเพื่อเพิ่นดีขึ้นเพิ่นหาย ไข้หายป่วยแล้วก็ จะได้ไปนำกันนะครับเนาะเห็ดถือว่าหาอึดหายากเนี่ยครับพี่น้อง ก็พ่อกล้องก็มาสวยแห้งคือว่านั่นล่ะ ไปก็ พอแต่มองเพิ่นเอาเนาะครับเนาะเห็ดกอบ่ได้พ่อดอกอีหลีพี่น้องเอ้ย อ่ะรอลุ้นคลิปหน้าครับผมว่า พวกพ่อกล้องกับแม่ก้อง สิพาเข้าป่าหาเห็ดบ่หรือว่าสิพาหากินแบบใดเนาะ ก็รอลุ้นคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับผม